ทียังได้บุกอยู่นะครับสนามสองครับ ให้มาด้านไหนโอ้โหจังหวะนี้ เป็นลูกฟาวแล้วครับจังหวะนี้ ไปด้านบน จะพลิกเองครับเจ้าส้มโดนจิ้มออกมา ผลคลิปยังได้อยู่แต่ออกมาด้านข้าง คืนกลับไปที่ผลคลิป อยู่ตรงมุมธงของทางฝั่งคุณบีครับผลคลิปลองยิง ภูมิเปิดไซด์ก้อยมาที่เอกครับเอกพักบอลจะให้เพื่อนไม่ได้ เป็นสวนกลับของคำอาพี เจ้าเคแม่จะไขว้ให้เพื่อนครับไม่ได้ ยังติดอยู่ครับเป็นบอลทุ่มของคำอาพี ครับเจ้าโอ๊ตคืนกลับมาที่ต้น พักบอลให้ ก๊อตก๊อตถ่ายไปที่พลพล พลพลขวาง พีตั้งเกมขึ้นไปใหม่ครับเปิดไปให้มีโอกาสยิงเจ้าโจตะปบไว้ได้ เอาละครับเป็นบอลสวนกลับของคุณบี โดนต้อง ครับเจ้าเซนได้บอล หนึ่ง พีบุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับเปิดเข้ามาก็ติดผู้เล่นคุณบีครับ ที่ตัดบอลได้ครับ ต่อลองยิงอีกแล้วจังหวะนี้บอลฉลับเกือบเข้า หนึ่งนี่ยังไม่จบนะครับเป็น ช่วงท้ายเกมนะครับ เก็บ